ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันว่าถูกเฆี่ยนตีด้วยไม้หรือว่าแส้นั่นเอง ใครก็ตามที่ฝันว่าตัวเองนั้นโดนไม้หวด แล้วก็โดนแส้ฟาดลงไปเนี่ยนะคะ อยากรู้ว่าจะดีมากแค่ไหน คลิปนี้เรามีคำตอบมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ การที่เราฝันว่าโดนไม้หวดหรือว่าแส้หวดเนี่ยถึงแม้เราจะเจ็บป่วยก็จริงนะคะ ถ้ามีเลือดไหลออกด้วยมาจากตัวเรา ถือว่าตัวคุณนั้นจะได้โชคได้ลาภ แต่ความฝันแบบนี้ถือว่าเป็นทุกขลาภนะคะ ใครก็ตามที่ฝันแล้วคุณเจ็บป่วยอยู่แล้วฝันว่าโดนไม้หวด โดนแส้ฟาดลงไปเนี่ยนะคะ ที่เจ็บก็จะหายที่ป่วยก็จะดีขึ้น อาการดีขึ้นทุเลาเบาบางไปนะคะ พูดถึงเรื่องความรักกันก่อนนะคะสำหรับความฝันเรื่องฝันว่าโดนไม้ฟาดหรือโดนแส้หวดเนี่ยนะคะ ความรักระวังไว้นะคะ ว่าถ้าเกิดคุณแอบรักแอบชอบแอบมองใครอยู่ช่วงนี้ ระวังว่าตัวเองจะกลายเป็นมือที่3ของคนอื่นโดยไม่รู้ตัว แล้วก็คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้ว ให้ระวังบุคคลที่3เข้ามาพัวพันด้วยเช่นกันนะคะ การงานเช่นกัน การงานฝันว่าโดนไม้ฟาดงานอาจจะหนักหน่อย แต่ผลตอบแทนนั้นจะทำให้คุณยิ้มได้ช่วงนี้ การงานอาจจะเหนื่อย แต่เจ้านายเห็นใจได้โบนัสเพิ่มได้เงินเพิ่มนะคะ การเงินก็เช่นกันที่เหนื่อยก็จะมีดีขึ้นมาบ้างสำหรับเรื่องการเงิน ใครที่ติดที่ขัดอยู่ การเงินก็จะเริ่มดีขึ้น แต่อย่างที่บอกค่ะ อาจจะเหนื่อยหน่อย อาจจะได้มาด้วยความยากลำบาก กว่าจะได้มาแต่ละบาทช่วงนี้เหนื่อยเก็บไว้ให้ดีนะคะ ถือว่าฝันแบบนี้มีดีเรื่องการเงินและก็การงานถึงแม้จะเหนื่อยหน่อย ยิ่งใครที่ชอบเสี่ยงโชคลาภว่ากันว่าคุณจะมีโชคมีลาภถ้าฟาดมาที่ตัวนะคะ ให้ซื้ออายุของตัวเองติดไว้นะคะ แต่อย่างที่บอกตั้งแต่ขั้นต้นก็คือความฝันแบบนี้ถือว่าเป็นทุกขลาภคุณอาจจะถูกหวย คุณอาจจะถูกโชคดีถูกลอตเตอรี่ แต่ให้ระวังเรื่องถ้าเกิดถูกขึ้นมามีโชคขึ้นมาอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเป็นของแถมนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากเจ็บป่วยก็ให้แก้ความฝันด้วยคลิปที่ช่องเรามีนะคะ ส่วนตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันว่าโดนแส้ฟาดหรือไม้ฟาดลงไปเนี่ยที่ตัวนะคะ ตัวเลขนำโชคได้แก่ 1 อายุของคุณเอง อายุของคนฝันนะคะ แล้วก็ตัวเลขนำโชคได้แก่เลข 1 เลข 2 เลข 4 เลข 3 นะคะ เลข 1 เลข 2 เลข 4 เลข 3 1 2 1 4 1 3 4 4 1 2 หรือ 3 4 ก็ได้นะคะ เป็นตัวเลขนำโชค สรุปให้อีกครั้งนะคะ ความรักอะไรก็ตามแต่ ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การงานดีแต่ว่าเหนื่อยหน่อย การเงินก็ดีแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยกว่าจะได้มานะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ว่ากันว่าถึงคุณจะถูกแต่ก็ให้ระวังเรื่องทุกขลาภในการรับโชคนี้ด้วยนะคะ การแก้ฝันก็คือภาวนาสวดมนต์ไหว้พระหรือแก้ฝันกับพระแม่ธรณี หรือพระแม่คงคาก็ได้นะคะ ตามช่องเรามีบอกไว้ย้อนกลับเข้าไปดูได้ที่นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ